สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้ครูจะมาสอนในเนื้อหาเรื่อง ผลคูณของทศนิยมกับทศนิยม โดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างทศนิยมกับเศษส่วน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ก่อนอื่นครูขอทบทวนความรู้เดิมเรื่องความสัมพันธ์ของทศนิยมและเศษส่วน การเขียนทศนิยมในรูปเศษส่วน เราไปทบทวนพร้อมกันเลย 0.9 เท่ากับเศษ9ส่วน10 0.56 เท่ากับเศษ56ส่วน100 0.194 เท่ากับเศษ194ส่วน 1,000 2.5 เท่ากับเศษ25ส่วน10 22.87 เท่ากับเศษ 2,287 ส่วน 100 2.519 เท่ากับเศษ 2,519 ส่วน 1,000 ต่อไปการเขียนเศษส่วนในรูปทศนิยม เราไปทบทวนพร้อมกันเลย เศษ8ส่วน10 เท่ากับ 0.8 เศษ51ส่วน100 เท่ากับ 0.51 เศษ 4,862 ส่วน 1,000 เท่ากับ 4.862 เศษ681ส่วน10 เท่ากับ 68.1 เศษ 2,698 ส่วน 100 เท่ากับ 26.98 เศษ5ส่วน 1,000 เท่ากับ 0.005 ต่อไปเราจะมาทบทวนเรื่องการคูณเศษส่วน การคูณเศษส่วนคือการนำตัวเศษคูณกับตัวเศษ และนำตัวส่วนคูณกับตัวส่วน เราไปทบทวนกันเลย เศษ2ส่วน5คูณเศษ1ส่วน3วิธีทำเราจะนำตัวเศษคูณกับตัวเศษ และนำตัวส่วนคูณกับตัวส่วน ตัวเศษคือ2คูณกับ1ตัวส่วนคือ5คูณกับ3ก็จะได้เศษ2ส่วน15ดังนั้นเศษ2ส่วน5คูณกับเศษ1ส่วน3เท่ากับเศษ2ส่วน15ให้นักเรียนพิจารณาการหาผลคูณของ 0.3 คูณกับ 0.2 ไปพร้อมครูนะครับ การหาผลคูณของ 0.3 คูณกับ 0.2 ในรูปเศษส่วน แล้วหาผลคูณสามารถแสดงได้ดังนี้ วิธีทำเราเปลี่ยนจาก 0.3 คูณ 0.2 ให้อยู่ในรูปเศษส่วน ก็จะได้เศษ3ส่วน10คูณกับเศษ2ส่วน10 จากนั้นเราใช้วิธีการคูณเศษส่วน คือการนำตัวเศษคูณกับตัวเศษ และนำตัวส่วนคูณกับตัวส่วน ตัวเศษคือ 3 คูณกับ 2 ตัวส่วนคือ 10 คูณกับ 10 ดังนั้นเราจะได้เศษเป็น 6 และส่วนเป็น 100 เป็นเศษ 6 ส่วน 100 ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนเศษ 6 ส่วน 100 ให้เป็นทศนิยมได้ก็คือ 0.06 ดังนั้น 0.3 คูณ 0.2 เท่ากับ 0.06 พิจารณาการหาผลคูณของ 2.1 คูณ 0.18 ซึ่งเราสามารถหาผลคูณของ 2.1 คูณ 0.18 โดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างทศนิยมกับเศษส่วนได้ดังนี้ วิธีทำ เราเปลี่ยนทศนิยมให้กลายเป็นเศษส่วนก่อน เปลี่ยนจาก 2.1 คูณ 0.18 เป็นเศษ 21 ส่วน 10 คูณเศษ 18 ส่วน 100 จากนั้นเราใช้วิธีการคูณเศษส่วนคือนำเศษคูณกับเศษ และนำตัวส่วนคูณกับตัวส่วน จากผลคูณของตัวเศษคือ 21 คูณกับ 18 จะได้ตัวเศษคือ 378 และผลคูณของตัวส่วนคือ 10 คูณกับ 100 จะได้ตัวส่วนคือ 1,000 จากเศษ 378 ส่วน 1,000 เราสามารถเปลี่ยนเป็นทศนิยมได้คือ 0.378 ดังนั้น 2.1 คูณ 0.18 เท่ากับ 0.378 จากตัวอย่างทั้งสองข้อ นักเรียนจะสังเกตได้ว่า การคูณทศนิยม 1 ตำแหน่งกับทศนิยม 1 ตำแหน่ง ผลคูณเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง การคูณทศนิยม 1 ตำแหน่ง กับทศนิยม 2 ตำแหน่ง ผลคูณเป็นทศนิยม 3 ตำแหน่ง ช่วงฝึกคิดฝึกทำ ครูจะมีโจทย์ให้นักเรียนอยู่ 2 ข้อ ให้นักเรียนดูโจทย์แล้วหยุดวิดีโอไว้ก่อน แล้วทำโจทย์ 2 ข้อนี้ให้เสร็จ พอทำเสร็จแล้วให้นักเรียนกดเล่นวิดีโอต่อ และมาดูว่านักเรียนทำถูกหรือไม่ หรือว่าผิด ถ้าผิดนักเรียนผิดขั้นตอนไหน ให้นักเรียนฝึกทำได้เลยครับ 5.2 คูณ 0.6 วิธีทำ เราเปลี่ยนทศนิยมให้อยู่ในรูปเศษส่วนก่อน จาก 5.2 คูณ 0.6 จะได้เศษ 52 ส่วน 10 คูณเศษ 6 ส่วน 10 จากนั้นเราใช้วิธีการคูณเศษส่วน คือนำตัวเศษคูณกับตัวเศษ และนำตัวส่วนคูณกับตัวส่วน เราจะได้คำตอบคือ เศษ 312 ส่วน 100 ซึ่งสามารถเขียนเป็นทศนิยมก็คือ 3.12 ดังนั้น 5.2 คูณ 0.6 เท่ากับ 2 0.35 คูณ 0.5 วิธีทำ เราเปลี่ยนทศนิยมให้อยู่ในรูปเศษส่วนก่อน จาก 0.35 คูณ 0.5 จะได้เศษ 35 ส่วน 100 คูณกับเศษ 5 ส่วน 10 จากนั้นเราใช้วิธีการคูณเศษส่วน โดยการนำตัวเศษคูณกับตัวเศษ และนำตัวส่วนคูณกับตัวส่วน เราจะได้คำตอบคือเศษ 175 ส่วน 1,000 ซึ่งสามารถเขียนเป็นทศนิยมได้ก็คือ 0.175 ดังนั้น 0.35 คูณ 0.5 เท่ากับ 0.175 จากการเรียนเรื่องผลคูณของทศนิยมกับทศนิยม โดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างทศนิยมกับเศษส่วน ครูและนักเรียนสามารถสรุปได้ว่า การคูณทศนิยมกับทศนิยม อาจทำได้โดยเขียนทศนิยมในรูปเศษส่วน หาผลคูณแล้วเขียนในรูปทศนิยม การคูณทศนิยมกับทศนิยม ผลคูณเป็นทศนิยมที่มีจำนวนตำแหน่งเท่ากับผลรวมของจำนวนตำแหน่งของทศนิยมที่มาคูณกัน เป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียน จะเห็นได้ว่าคณิตศาสตร์ไม่ได้ยากเลย ถ้าหากว่าเราฝึกคิด ฝึกทำอยู่บ่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ครูขอลาไปก่อน สวัสดีครับ